คือเกือบคลอดบนรถแล้วอะอีกนิดนึงคือบนรถแน่ๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว chatsshare ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่อง chatsshare ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแชร์ประสบการณ์การคลอดธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติแบบไม่มีเลิกไม่มีกำหนดไม่มีอะไรใดๆ คือปวดท้องแล้วก็ค่อยไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้รวมไปถึงบรรยากาศของโรงพยาบาลในช่วงโควิด มันเป็นยังไงมันแบบต้องปรับตัวยังไงบ้างนะ คลิปนี้มาดูกันตามฉันมาเลยค่ะ คือจะบอกว่าวันนั้นน่ะคือ 38 วีคแล้ว แล้วก็เป็นคุณแม่สายชิล ไม่ได้เตรียมตัว <laughs> ฉันไม่ได้จัดของด้วยซ้ำคือกะว่าโอเค เดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยเสาร์อาทิตย์เนี้ยจะจัดของ แต่ปวดท้องวันศุกร์ว่ะ <laughs> เราก็เลยแบบ มันเป็นอะไรที่กระทันหันทุกอย่างคือฉุกละหุก แต่ว่าอันเนี้ยด่าใครไม่ได้นอกจากด่าตัวเองไงทุกคน แล้ว เรื่องเกิดตอนตี 3คือไม่ได้แบบ คือวันก่อนหน้ายังไปหาหมออยู่เลยเพื่อแบบเช็คภายในว่าแบบเป็นยังไงน้องแบบจะคลอดใกล้กำหนดหรือยังอะไรเงี้ย หมอก็ไม่พูดอะไร หมอก็ยังแบบเด็กยังหัวสูงอยู่ยังแบบเดี๋ยวที่น่าเจอกันอะไรเงี้ย สรุปคืนนั้นก็คือรู้เรื่องเลยค่ะคุณหมอค่ะ <laughs> ตี 3ฉันเริ่มปวดท้อง เราก็ตื่นใช่ปะแต่มันเป็นการปวดท้องที่แบบ เฮ้ย คนปวดท้องจะคลอดเขาปวดกันยังไงนี่ก็ไม่รู้ แล้ว <laughs> ก็นึกว่าปวดท้องเข้าห้องน้ำไง ก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบอ้าวไม่ใช่อ่ะเอาเดินกลับมานอนใหม่ เอ้าปวดท้องใหม่ เดินเข้าห้องน้ำใหม่ เดินเข้าห้องน้ำอยู่อย่างเงี้ยประมาณ 2-3 รอบอ่ะ จนเริ่มแบบ เอ๊ะ คนปวดท้องคลอดเขาเจ็บท้องกันยังไงนะ search พันทิปแก ฉัน search พันทิป <laughs> แล้วคนก็แบบ คนในพันทิปก็แบบเหมือนปวดท้องเข้าห้องน้ำอ่ะ ฉันก็เลยแบบ เอ๊ะ เอ๊ะ หรือว่ายังไงนะ แล้วดิฉันก็รอค่ะ รอแบบเอื่อยไปเอื่อยมาแบบปวดท้องไปปวดท้องมา <laughs> ปวดท้องจะประมาณตี 4กว่าๆจนเริ่มแบบเฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะเริ่มแบบมันต้องใช่แน่ๆ คือแชทรู้มาก่อนว่าเขาจะมีแบบเจ็บท้องเตือนกับเจ็บท้องจริงๆ ณ วินาทีนั้น 38 วีก็ยังคิดว่าเจ็บท้องเตือนแหละแก <laughs> ฉันคงไม่ได้คลอดวันนี้หรอก <laughs> แล้วก็รอเอื่อยไปเอื่อยมาจนประมาณแบบตี 4กว่าเกือบตี 5คือไม่ไหวแล้วเริ่มปลุกพี่ก๊อฟแบบพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ ปวดท้องอะปวดท้อง พี่ก๊อฟก็ยังแบบเฮ้ยมโนเตือนหรือเปล่าเจ็บเตือนไม่ไม่ไม่หนูแบบว่าเจ็บจริงคิดว่าเจ็บจริงแน่ๆอะไรเงี้ย พี่ก๊อฟก็ยังจะบอกว่าเอ้ยก็เดี๋ยวรอดูก่อน ฉันก็แบบ มันใช่เหรอคือความปวดอะมันเริ่มทวีมากขึ้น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 จนแบบมันไม่ใช่แหละต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ซึ่งพี่ก๊อฟก็โอเคไปโรงพยาบาลณตอนนั้นพี่ก๊อฟยังไม่เชื่อว่าดิฉันใกล้จะคลอดแล้วจริงๆไปโรงพยาบาลจ้ะ แล้ว เรารู้สึกได้เลยว่าแบบถุงน้ำคร่ำมันแตก <laughs> มันแตกจริงๆมันแตกแบบเหมือนมีคนเอาแบบ มีอะไรไปเจาะลูกโป่งที่มันใส่น้ำแล้วมันโป๊ะออกมาแล้วก็แบบโป๊ะ ทุกคนแบบไม่ต้องคิดภาพตามก็ได้นะ มันฟีลลิ่งแบบ มีคนเจาะลูกโป่งแตกในพุงฉัน นะตอนนั้นคืออยู่หน้าบ้านแล้วก็กรีดใส่พี่ก๊อฟแบบพี่ก๊อฟไม่ได้แล้วด่วนพี่ก๊อฟรีบเลยตอนนั้นออกจากบ้านประมาณตีห้านิดๆคือพี่ก๊อฟก็วิ่งไปโกยของทุกอย่างแบบไม่มีแบบคือของพี่ก๊อฟเขาจัดของไว้แล้วแล้วของใช้ก็คือแบบจัดไว้ส่วนหนึ่งแต่พวกของใช้ส่วนตัวยังไม่ได้จัดใช่ปะ พี่ก๊อฟโกยทุกอย่างฟึบฟึบฟึบโกย <laughs> ใช้คำว่าโกย แล้วก็วิ่งไปโรงพยาบาลณตอนนั้นคือพี่ก๊อฟน่าจะเหยียบประมาณ140 150ตอนตีห้า แทรกปาดวันนั้นถ้าไปปาดของใครก็ขอโทษด้วยนะคะฝ่าไฟแดงด้วยเอาจริง แต่คือไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วจริงๆพอไปถึง ก็เข้าห้องฉุกเฉินเลยค่ะพยาบาลคือตามหมอคือพี่ก๊อฟอะประสานงานโทรประสานงานกับโรงพยาบาลว่าแบบเฮ้ยจะคลอดแล้วตั้งแต่กลางทางแต่โรงพยาบาลบอกว่า เข้ามาก่อนค่ะคือต้องเข้าไปให้แบบ เขาตรวจก่อนว่าปากมดลูกมันเปิดจริงๆมันไม่ใช่แบบเจ็บแล้วปากมดลูกยังไม่เปิดเพราะถ้าปากมดลูกยังไม่เปิดน้องก็ยังไม่ออก นึกออกไหมแล้วคุณหมอก็จะแบบก็จะทำคลอดไม่ได้อยู่ดีเขาก็เลยให้เราอะเข้าไปเช็คก่อนทีนี้พอเข้าไปถึงโรงพยาบาล ห้องฉุกเฉินเข้าไปแล้ว แล้วพยาบาลก็มาตรวจ เราก็ได้ยินพยาบาลพูดคำว่า fully ค่ะณวินาทีนั้นดิฉันเข้าใจคำว่า fully ของพยาบาลเลยว่า fully คือปากมดลูกเปิดเต็มที่แล้วเรียกหมอเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็แบบ คือมันจะออกแล้วจริงๆไม่รู้ว่าไม่สามารถอธิบายมาเป็นคำพูดได้ว่ามันจะออกแล้วเป็นยังไงบ้างแต่คือจะออกคือจะออกจริงๆอะจนพยาบาลบอกว่าคุณแม่หนีบไว้ก่อนนะคะคุณแม่หนีบไว้ค่ะคุณแม่ห้ามเบ่งคุณแม่หายใจแบบค่อยๆผ่อนลมหายใจทางปากนะคะคุณแม่อย่าเบ่งนะคุณแม่หนีบขาไว้ค่ะคือหมอยังไม่มา แกวินาทีที่ยาวนานที่สุดในชีวิตไม่ใช่วินาทีที่เจ็บท้องจะคลอดแต่เป็นวินาทีรอหมอ แบบไม่เคยรู้สึกว่าแบบอะไรมันยาวนานขนาดนี้มาก่อนมันแบบทำไมยาวนานขนาดนี้หมอรีบๆมาหมอมาได้แล้ว คือหมอไม่ได้ใช้เวลานานเลยนะในการมา แต่หมอใช้เวลาใส่ชุด PPE นานมากชุดอวกาศ คือนานแบบมันเป็นวินาทีที่แบบเมื่อไรหมอจะมาเมื่อไรหมอจะมา จนบอกคือตรงห้องฉุกเฉินนะคะเขา standby คุณหมอสูอีกคนนึงไว้ให้แล้วนะเผื่อว่าคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้มาไม่ทันแต่คุณหมอที่เป็นแบบหมอ standby อ่ะเขาก็แบบ ใจเย็นค่ะคุณแม่ อันไว้ก่อนนะคะคุณแม่อันไปก่อนอันไปก่อน มันอันไม่ได้มันอันไม่ได้จริงๆณวินาทีที่หมอมา ดิฉันก็คลอดเลยคือไม่เกิน2นาทีคลอดแล้ว แล้วพยาบาลแล้วทุกคนก็แบบงงมากว่าแบบทำไมคลอดง่ายขนาดนี้แต่คือสำหรับแชทอะมันแบบ มันทรมานนะคือ มันอาจจะไม่ได้ทรมานเหมือนคนอื่นที่เขาต้องรอปากมดลูกเปิดข้ามวันข้ามคืนแต่มันทรมานที่เราต้องหนีบที่เราต้องเก็บที่เราต้องอั้นไว้แบบโอ๊ยอย่าเพิ่งออกมาลูกอย่าเพิ่งออกมาอะไรเงี้ย เป็นวินาทีที่แบบจำแม่นเลยอะ คือภาพมันจะเบลอๆแบบ ใครจะมาทำอะไรกับตัวดิฉันก็ได้คือไม่รู้เรื่องแล้วนะตอนนั้นคือแบบ มันมีแรงเบ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ตามธรรมชาติเขาเรียกว่าลมเบ่งหรืออะไรประมาณนี้แต่คือมันจะแบบพุชออกมาเองอะซึ่งมันก็พุชออกมาจริงๆคือคุณหมอมาถึงคุณหมอเยื้อนนั่งปั๊บ คลอดเองคลอดธรรมชาติ2นาทีลูกดิฉันเกิดเลยค่ะ คลอดแล้ว <laughs> เร็วมากเวอร์ คือตอนนั้นอะทุกอย่างคือสดไม่มีเวลาบล็อกหลังไม่มีเวลาเตรียมการใดๆแบบที่ คนอื่นเขาควรจะได้เตรียมกันไม่มี คือจดเลยตอนนั้นเลยแล้วก็2นาทีเสร็จแล้ว <laughs> ทำไมฟังดูคลอดง่ายคลอดง่ายจนเป็นที่โจษจันในแบบในวอร์ดของพยาบาลมากว่าแบบทำไมคลอดง่ายขนาดนี้คะคุณแม่ถ้าคุณแม่มาช้าอีกนิดนึงเนี่ยคุณแม่ได้คลอดบนรถแล้วนะคะ แบบก็คิดแบบนั้นเหมือนกันถ้าแบบช้าอีกนิดเดียวอะคลอดบนรถจริงๆ <laughs> ถ้าตอนนั้นรถติดนึกออกปะถนนสาทรโรงพยาบาล BNH 6 โมงคือรถติดแล้วแหละ ถ้าออกจากบ้านช้ากว่านี้อีกนิดนึงดิฉันคลอดบนรถแน่นอนเอาจริง <laughs> อุ้ยตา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 ยแล้วน้องออกมาก็คือแข็งแรงดีดาอีอะก็คือแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกมากพอเราคลอดในช่วงโควิดอะค่ะ โรงพยาบาลก็จะให้เราตรวจโควิดก่อนซึ่งเราจะต้องรอผลการตรวจโควิด ไม่รู้ว่าแบบมันจะมีแบบตรวจแบบด่วนกับตรวจแบบไม่ด่วนซึ่งเราก็ตรวจแบบด่วนเรายอมจ่ายแพง เราก็ยังต้องรอผลตัวโควิดแบบ 4-5 ชั่วโมงอยู่ดีซึ่งเขาไม่เอาน้องมาหาเราเลยนะเพราะเขากลัวว่าน้องอะ สมมติว่าพ่อแม่ยังไม่รู้ผลตรวจเขาก็กลัวว่าน้องจะติดโควิดจากพ่อจากแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอน้องเข้าไปอยู่ในเนอร์เซอรี่น้องอาจจะเอาเชื้อโควิดไปติดเด็กคนอื่นในเนอร์เซอรี่ไงเขาก็ต้องแบบกักแยกทุกอย่างแยกน้องแยกพ่อแยกแม่จนกว่าผลตรวจโควิดจะผ่านซึ่งก็เดชะบุญว่าผ่านค่ะทุกคน เขาก็ให้แบบเหมือนให้คุณแม่ขึ้นไปรอบนห้องเลยแล้วก็คิดว่ามันจะหนักหนากว่านี้ในการ recover ใช่ปะแต่ว่าคือมันก็เจ็บแหละตอนที่หมอเย็บแผลอะเพราะหมอก็คือฉีดยาชาสดๆเลยแบบปืด เออเจ็บตอนนั้นเจ็บจริง <laughs> ฉีดโบท็อกก็ว่าเจ็บแล้วไม่สู้ไม่สู้ นั่นแหละเราก็แบบไปรอในห้องอะไรเงี้ยซึ่งพอเราคลอดโควิด process ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยค่ะ เราไม่สามารถให้ใครมาเยี่ยมเราได้เลยเลยนะเลยพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนญาติโกโหติกาคือเข้าห้องไม่ได้เข้ามาในโรงพยาบาลไม่ได้เข้าไปในแบบโซนที่เป็นห้องพักไม่ได้ห้ามเยี่ยมงดเยี่ยม ก็คือไม่มีใครได้เยี่ยมดิฉันตลอด3วันนะคะ เราก็คือแบบนั่งไลฟ์กับเพื่อนนั่งซูมทุกคนก็แบบ ER ดีดาแต่คือมันเป็นภาพบรรยากาศแบบอีกภาพนึงไปเลยอะที่แบบมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่การคลอดที่แบบอุ้ยทุกคน happy มีป้ายมีลูกโป่งมีอะไรมาต้อนรับน้องไม่มีเงียบก็คือเป็นพ่อกับแม่สองคนที่ พักผ่อนกันไปนะคุณพ่อคุณแม่นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะเขาก็จะแบบมีเป็นบทเรียนเล็กๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่แบบไปฝึกอาบน้ำน้องนะแล้วเขาก็จะมีแบบพยาบาลมาสอนให้นมเขาจะแบบด้วยความว่า BNH อ่ะเขาเป็นโรงพยาบาลที่เน้นเรื่องนมแม่เขาจะแบบซีเรียสเรื่องนมแม่มากเขาจะเข็นน้องมาหาเราทุก4ชั่วโมงทุกๆ4ชั่วโมงจริง แบบเข็มชี้เลข1เลข5เลข9เลข1เลข5เลข9คือตี 1ตี 5 9โมงบ่ายโมง5โมงอะไรเงี้ยเขาก็จะเข็นน้องมาแล้วก็ให้น้องแบบ มากินนมแม่คือทำยังไงก็ได้ให้แบบนมแม่มาเร็วที่สุดแล้วก็เข้าเต้าได้อย่างถูกวิธีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีพี่ๆพยาบาลที่แบบเป็นเนอร์เซอรี่อ่ะคอยสอนเราซึ่งดีค่ะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่แบบดิฉันคือบ้งมาก บ้งจริงๆถ้าโรงพยาบาลไม่สอน ก็คือเลี้ยงไม่เป็นเอาจริงๆ <laughs> ถ้าจะมีอะไรในชีวิตที่บอกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องนี้นี่แหละ <laughs> แล้วก็ด้วยความว่าดิฉัน ไม่ได้มีฤกษ์คลอดใดๆเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราอ่ะจะเกิดมาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ปะเราก็เลยไม่เตรียมชื่อไง เราก็กะว่า รู้วันก่อนรู้ฤกษ์ก่อนแล้วค่อยตั้ง <laughs> ชื่อลูกก็ไม่เตรียมแกเอากับฉันสิแต่ว่าเตรียมชื่อเล่น ชื่อเอเดน <laughs> ชื่อจริงเว้นไว้ รอฤกษ์คลอด <laughs> คนแรกที่โทรหาตั้งแต่ในห้องคลอดหลังจากที่แบบหมอพยาบาลทุกคนออกไปแล้วดิฉันได้สติแล้วก็คือหมอดูประจำตัวที่เป็นแบบพี่ที่สนิทกันรักกันแบบเป็นสิบสิบปี โทรหามันก่อนเลยแล้วก็บอกว่าหลานคลอดวันนี้เวลานี้ เอาชื่อมา ไปดูชื่อมงคลมาสิ <laughs> นี่แหละค่ะคือความแบบความมูของดิฉันไม่ได้เชื่อนะคะงมงาย ก็ไหนๆก็ไหนๆเราก็ต้องไปให้สุดทางชื่อลูกก็ต้องไปให้สุดทางแล้วก็เดชะบุญที่ชื่อภาษาอังกฤษที่คิดไว้ ไม่ใช่ชื่อที่เป็นกาลกินีกับน้องที่เกิดวันศุกร์นึกออกปะแต่ละวันนะเขาจะมีตัวอักษรกาลกินีของเขาทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ ดิฉันก็โอเค ตึ๊ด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 โอเคไม่เป็นกาลกินีเลิศ ใช้ชื่อนี้แหละ ก็เวลาผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วเอาจริงๆอาจจะยังปรับอะไรได้ไม่ดีมาก <laughs> คือเป็น1 เดือนที่ไม่ได้นอนอ่ะ ทุกคนดูใต้ตาดิฉันค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันดำมาก ตอนนี้คือดิฉันเป็นพญาแพนด้า แต่เราก็จะสู้ต่อไป มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบมันก็สนุกไปอีกแบบแหละ นั่นแหละทุกคนเป็นประสบการณ์ของฉันเอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องอื่นๆที่เราคิดว่าแบบ สนุกดีอ่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตเมาท์มอยกันทีหลังนะคะสำหรับคลิปนี้แชทไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย